สวัสดีครับ พบกับครูกอล์ฟเด้อจ้าสำหรับในคลิปนี้ครับครูกอล์ฟก็จะมานำเสนอครับในส่วนของสาระดีๆ ซึ่งเป็นแนวข้อสอบในเรื่องของมาตรฐานวิชาชีพครู ในเรื่องของมาตรฐานวิชาชีพครูเนี่ยอยู่ในภาคกของการสอบบรรจุแต่งตั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในตำแหน่งครูผู้ช่วย นะครับภาคก หน่วยภาคกเกณฑ์ที่สามนะครับหรือว่าข้อที่สาม ตั้งห้าสิบคะแนนเรามาดูกันว่าในห้าสิบคะแนนนี้แนวข้อสอบจะเป็นอย่างไรครับ มาดูในข้อที่หนึ่งครับเขาถามว่าข้อใดไม่ใช่วิชาชีพควบคุมทางการศึกษากอไก่ครูขอไข่ผู้บริหารศึกษาคอควายผู้บริหารการศึกษางองูศึกษานิเทศ ผู้ที่ไม่ใช่วิชาชีพควบคุมทางการศึกษาก็คือข้อขอไข่ครับผู้บริหารศึกษาไม่มีในวิชาชีพควบคุมวิชาชีพควบคุมจะมีครูครับทำหน้าที่สอนและส่งเสริม ผู้บริหารสถานศึกษาครับก็ให้นึกถึงรองผู้อำนวยการสถานศึกษาและผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้อำนวยการสถานศึกษาครับ นะผู้อำนวยการผู้บริหารการศึกษานะครับก็คือพูดง่ายว่าผอ.เขตแล้วก็รองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาไม่ว่าจะเป็นมัธยมและก็ประถมนะครับ ส่วนศึกษานิเทศนี้จะเป็นวิชาชีพควบคุมอื่นตามที่กระทรวงกำหนดนะฮะ ก็จะทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาแก่กับทางโรงเรียนแก่กับครู นะครับหรือทำหน้าที่โคชชิ่ง นะฮะนี่คือหน้าที่ของศึกษานิเทศ นะครับดังนั้นผู้บริหารศึกษาไม่มีครับเพราะมันตัดคำว่าสถานศึกษาออกจึงไม่ใช่วิชาชีพควบคุม นะครับข้อนี้เอามาหลอกง่ายๆครับซึ่งข้อหลอกเนี่ยเดี๋ยวขออธิบายนะครับอันนี้ครูก๊อฟเจอมาแล้วครับแล้วก็เป็นที่ถกเถียงกันใน วงการสอบณตอนนั้นครับก็คือแชร์ข้อสอบตัวเนี้ยลงไปใน Facebook นะครับแล้วก็มีการถกเถียงกันว่าข้อสอบไม่มีมาตรฐานฉบับพิมพ์ผิดหรือเปล่า นะครับ เขาถามว่าที่ครูก๊อฟเจอนะครับนี่คือข้อสอบจริงนะครับเขาถามว่าข้อใดไม่ใช่โทษทางวินัยครับอันนี้ครูเขาจะไม่เขียนโจทย์นะครับกอไก่นะฮะขอตรงนี้นะครับกอไก่ ตัดเงินเดือนครับ ขอไข่ครับลดเงินเดือนครับ คอควายครับ งองูครับ ข้อที่ถูกต้องคือข้อคอควายนะครับทำไมถึงตอบคอควายครับมันเขียนว่าปลดอกครับ มันเขียนว่าปลดอกแสดงว่าเขาเอาออ่างออกตัวเดียว นะฮะคนก็คิดว่าเฮ้ยเขียนผิดหรือเปล่าพิมพ์ผิดไหมพิมพ์ตกไหมที่จริงไม่ตกนะครับนี่คือข้อสอบการตัดคำนะครับตัดคำบางอย่างออกทำให้ความหมายเปลี่ยนนะครับนี่คือข้อสอบจริงเลยนะครับข้อใดไม่ใช่ โทษทางวินัย นะครับก็มีตัดเงินเดือนลดเงินเดือนปลดออกไล่ออกแต่ข้อนี้มันเอาออ่างออกตัวเดียวกลายเป็นปลดอกครับ น่าจะเป็นข้อสอบปี ปีหกสิบนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับปีหกสิบนะครับที่เจอมานะครับ ข้อต่อไปครับข้อใดไม่ใช่บุคลากรทางการศึกษา บุคลากรทางการศึกษาทำจำไว้เลยครับทำหน้าที่ บริหารครับ ทำหน้าที่บริหารนะครับทำหน้าที่บริหารศึกษานิเทศ นะครับข้อนี้ ผิดนิดนึงนะครับตรงนี้ต้องเติมคำว่า สถานศึกษานะครับ ผู้บริหารสถานศึกษาคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ กอไก่ครับครูไม่ใช่บุคลากรทางการศึกษาครับเพราะตามความหมายของคำว่าครูแล้วนะครับหมายถึงครูผู้ที่ทำหน้าที่หลักด้านการสอนและส่งเสริม นะครับสอนและส่งเสริมครับแต่ละบุคคลทางการศึกษานะครับหมายถึงผู้ ที่ บุคคลทางการศึกษาเนี่ยก็คือแบบ ก็คือทำหน้าที่สอนนะครับเป็นบุคคลนะครับไม่ใช่บุคลากรทางการศึกษา นะครับครูนี่เป็นบุคคลทางการศึกษานะครับคือทำหน้าที่สอนและส่งเสริมถ้าบุคลากรทางการศึกษาทำหน้าที่บริหารครับมีคำว่าบริหารตัดทิ้งออกไปเลยครับศึกษานิเทศก็ทำหน้าที่เป็นผู้บริหารเหมือนกันครับแต่เป็นบุคลากรที่ทำหน้าที่บริหารด้านเทคนิคการสอนนะครับบริหารด้านเทคนิคการสอนคือเป็นที่ปรึกษานั่นเอง นะครับ ข้อต่อไปครับ ข้อใดไม่ใช่มาตรฐานวิชาชีพทางการศึกษา มาตรฐานวิชาชีพทางการศึกษาเนี่ยได้มีการกำหนดไว้นะครับ นะเพื่อที่จะให้คนที่จะเรียนครูเนี่ย นะครับที่อยากจะมาเป็นครูเนี่ยจะต้องมีมาตรฐานด้านความรู้ นะครับและ ประสบการณ์ครับประสบการณ์ก็เช่นฝึกสอนหนึ่งปีนะฮะหนึ่งฝึกสอนหนึ่งปีการศึกษาอะไรประมาณนี้นะครับส่วนด้านความรู้ครับถ้าเป็นหลักสูตรตอนที่ครูก๊อฟเรียนนะครับก็จะอยู่ที่อ่าสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดด้านแต่ว่าถ้าเป็น ด้านความรู้ใหม่นะครับ หลักสูตรใหม่น่าจะเป็นหกด้านนะครับ นะเป็นหกด้านนะครับหลักสูตรใหม่ความรู้จะเป็นหกด้านนะครับ แต่สมัยครูก็จะเป็นสิบเอ็ดนะครับประสบการณ์ก็เหมือนเดิมครับฝึกสอนหนึ่งปีครับ นะฝึกสอนหนึ่งปีการศึกษา นะครับก็เรียกว่า เป็นการ ปฏิบัติการสอนนะครับ นะเป็นในเรื่องของ ข้อกำหนดนะครับเกี่ยวกับความรู้และประสบการณ์ในการจัดการเรียนรู้หรือการจัดการศึกษาอะไรประมาณนี้ก็คือพูดง่ายๆครับฝึกสอนนั่นเอง นะครับข้อหนึ่งใช่นะครับ ต่อไปครับมาตรฐานการปฏิบัติงานครับ มาตรฐานการปฏิบัติงานสมัยครูก๊อฟเรียนนะครับจะมีอยู่ทั้งหมดสิบสองมาตรฐานนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับประกาศใหม่ปีสองห้าหกสองนะครับมีทั้งหมดสามด้านสิบห้าข้อ นะครับมาตรฐานการปฏิบัติงานมีทั้งหมด สามด้านสิบห้าข้อไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติหน้าที่ครู นะครับการจัดการเรียนรู้แล้วก็ความสัมพันธ์กับผู้ปกครองและชุมชน นะครับ สามด้านนี้ก็ด้านแรกห้าข้อด้านที่สอง หกข้อด้านที่สาม สี่ข้อนะครับประมาณนี้นะครับปฏิบัติงานถูกต้องครับ ต่อไปครับมาตรฐาน การปฏิบัติตนนะครับมาตรฐานการปฏิบัติตนนะครับจะเรียกอย่างหนึ่งว่าจรรยาบรรณวิชาชีพครับเป็นจรรยาบรรณวิชาชีพนะครับมี ห้าด้านครับ เก้าข้อ นี่คือหัวข้อหลักนะครับห้าด้านเก้าข้อ ข้อที่มีเยอะที่สุดก็คือเอ่อโทษทีครับด้านที่มีเยอะที่สุดก็คือการที่มีจรรยาบรรณต่อนะครับที่มีจรรยาบรรณต่อผู้รับบริการนะครับผู้รับบริการก็คือจะมีจรรยาบรรณทั้งหมด ห้าข้อนะครับส่วนมาตรฐานการปฏิบัติราชการนี้ไม่ใช่มาตรฐานวิชาชีพทางการศึกษานะครับตอบข้ององูครับ มาตรฐานการปฏิบัติราชการนี้ก็คือเป็นมาตรฐานของสถานศึกษานะครับโดยผู้บริหารสถานศึกษาจะทำการกำหนดให้ คุณครูปฏิบัติตามระเบียบทางราชการ อย่างอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของผู้บริหารสถานศึกษานะครับซึ่งรับมาจากผู้บริหารเขตแล้วก็มาจากส่วนกลางคือกระทรวงศึกษาธิการอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงมาตรฐานวิชาชีพครับให้จำง่ายๆก็คือรู้งานตน นะครับ ข้อต่อไปครับเขาถามว่าครูต้องทำ เอส เอ อาร์ ในสถานศึกษานะครับตรงกับมาตรฐานด้านความรู้ข้อใด เอส เอ อาร์ นะครับเขาจะเรียกสั้นๆว่าการทำซานะครับการทำซาก็คือเป็นการประเมินตนเองครับเป็นการประเมินตนเองในสถานศึกษาของเรานะครับเพื่อเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นการให้ความ ไว้วางใจต่อผู้รับบริการหรือว่าผู้ปกครองนะครับหรือผู้คนในท้องถิ่นหรือในชุมชนเนี่ยให้ไว้วางใจเกี่ยวกับมาตรฐานของ สถานศึกษาของเราที่เราปฏิบัติการเรียนการสอนหรือว่าปฏิบัติ ราชการอยู่ณตรงนั้นนะครับดังนั้นในเรื่องของการทำซาคือจะตรงกับงานประกันคุณภาพการศึกษาครับมันจะตรงกับมาตรฐานด้านความรู้ในเรื่องของ การออกแบบและการดำเนินการเกี่ยวกับงานประกันคุณภาพการศึกษานี่คือมาตรฐานด้านความรู้นะครับหกมาตรฐานตัวใหม่เนาะ นะครับจิตวิทยาการศึกษาก็ต้องมีนะครับที่เราต้องเรียนนะครับจิตวิทยาการศึกษาจิตวิทยาพัฒนาแล้วก็จิตวิทยาการให้คำปรึกษาอะไรประมาณนี้ ส่วนหลักสูตรและศาสตร์การสอนก็มีนะครับสมัยก่อนจะเป็นชื่อหลักสูตรเฉยๆนะครับ ศาสตร์การสอนก็น่าจะเป็นในเรื่องของการจัดการเรียนรู้การจัดการชั้นเรียนอะไรประมาณนี้เนาะ การวัดและประเมินผลการศึกษาต้องต้องเรียนแน่นอนครับเพราะเนื่องจากว่าคุณครูจะต้อง รู้วิธีการวัดวัดเพื่ออะไรแล้วก็ประเมินผลเพื่ออะไร นะครับวัดเพื่อประเมินผลอะไรประมาณนี้นะครับหรือผู้ตัดสินผลการเรียนอะไรประมาณนี้นะครับครูจะต้องมีความรู้ณตรงนี้นะครับ ข้อต่อไปครับเขาบอกว่านายเขียวเนี่ย นะครับศึกษาเรื่องกรวยประสบการณ์ของเอกเดล แสดงว่านายเขียวกำลังศึกษามาตรฐานความรู้ข้อใดนะครับแสดงว่านายเขียวเนี่ยข้อนี้เป็นนักศึกษาแน่นอน นะครับนายเขียวเนี่ย ศึกษาเรื่องกรวยประสบการณ์ของเอกกาเดลครับ เอกกาเดลก็ให้กรวยประสบการณ์ไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ตรงประสบการณ์หลักประสบการณ์รองประสบการณ์นาฏราชอะไรพวกเนี้ย นะครับ จะเป็นในเรื่องของ จิตวิทยาการศึกษาครับตอบข้อขอไข่นะครับ นี่คือกฎประสบการณ์ของกระเดลอยู่ใน วิชาจิตวิทยาการศึกษานะครับ คือเป็นเป็นในเรื่องของ การ มีจิตวิทยาต่อผู้เรียนเพราะเนื่องจากว่าผู้เรียนมีความเหมือนและความต่างระหว่างบุคคลดังนั้นเราจึงต้องมีจิตวิทยาในการศึกษาครับ ต่อไปครับครูนาครับแต่งเพลงประกอบสื่อการสอนครับครูนามีมาตรฐานการปฏิบัติงานตามข้อใด มาตรฐานการปฏิบัติงานที่ครูก๊อฟเคยกล่าวไปข้างต้นนะครับข้างๆไม่ใช่ข้าง <laughs> ข้างต้นเด้อเด้อก็คือ สมัยครูก๊อฟเรียนจะมีสิบสองตัวนะครับสิบสองด้านแต่ว่าปฏิบัติงานที่ประกาศในปีสองห้าหกสองเนี่ย นะครับมีสามด้านสิบห้าข้อนะครับมามาดูกันครับในเรื่องของการแต่งเพลงเนี่ย แล้วมันโยงมาคำว่าสื่อ การสอนครับ แสดงว่าต้องเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการ ด้านการเรียนด้านการสอน นะครับข้อกอไก่เขาบอกว่ามุ่งพัฒนาผู้เรียนด้วยจิตวิญญาณการเป็นครู อ่ามีส่วนครับมีส่วน จัดกิจกรรมและสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ก็มีส่วนครับบูรณาการความรู้ศาสตร์ต่างๆพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา อืมอืมอืมตอบ ที่แน่ที่น่าจะถูกต้องที่สุดคือข้อขอไข่ครับ นะครับเพราะว่าการแต่งเพลงเนี่ยมันเป็นการสร้างบรรยากาศครับ นะครับเพลงเราสนุกสนานเด็กก็จะมีอ่ามันมีมีมีบรรยากาศในการเรียนรู้ที่ดีขึ้นนะครับแต่ถ้าตอบข้อกอไก่ไม่ได้ครับเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นการมุ่งพัฒนาเนี่ยก็คือต้องบอกทุกๆด้าน นะครับมุ่งพัฒนาผู้เรียนด้วยจิตวิญญาณความเป็นครูเนี่ยต้องบอกทุกๆด้านครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาระงานในด้านการสอนนะครับภาระงานที่นอกเหนือจากการสอนด้วย นะครับแต่ในเรื่องของการแต่งเพลงประกอบสื่อการสอนเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการจัดการชั้นเรียนเท่านั้นนะครับก็คือเป็นการสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้นะครับถ้าตอบข้อขอควายไม่ได้นะครับเพราะเขาบอกว่าบวกบอกว่าในเรื่องของการบูรณาการครับ มันต้องเป็นการ สอนศาสตร์สองศาสตร์ขึ้นไปครับเป็นการบูรณาการครับโดยเฉพาะ เช่น ครูก๊อฟเป็นครูสังคมใช่ไหมครับ ครูก๊อฟสอนในวิชาหน้าที่พลเมืองเนี่ยในระดับชั้นม สี่ แต่ในระดับชั้นม สี่ ตอนเทอมสองเนี่ย นะครับครูก๊อฟมี เขาเรียกว่าภาระงานหนึ่งภาระงานนะครับที่ จะมอบหมายให้นักเรียนเนี่ยทำคลิปวิดีโอหาเสียงครับหาเสียงเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียนครับดังนั้นในส่วนของการหาเสียงเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียนเนี่ย เราก็ต้องไปประสานกับครูคอมพิวเตอร์ครับว่าอ่าถ้านักเรียนส่งวิดีโอชิ้นเนี้ยวิดีโอการหาเสียงเนี่ย ก็จะมีคะแนนกับ วิชา คอมพิวเตอร์ด้วยนะครับแล้วก็ได้วิชาสังคมไปด้วยดังนั้นนี่นะครับได้เริ่มเป็นการบูรณาการแล้วนะครับคือสอนสังคมในเรื่องของวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับหรือว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแต่ มีในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับหรือว่าคอมพิวเตอร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็คือการตัดต่อ นะครับพัฒนาหลักสูตรการศึกษาไม่ได้ครับ ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของ หลักสูตรจริงๆเลยเช่น โครงสร้างการสอนครับ หลักสูตรการศึกษานี่ก็จะแบ่งออกเป็นโครงสร้างการสอนแล้วก็มา เสร็จจากโครงสร้างการสอนแล้วก็มาจัดทำแผนการเรียนรู้ครับหรือว่าแผนการสอนนั่นเองนะครับ ต่อไปครับครูนาอีกแล้วครับครูนาสอนในรายวิชา STEM ครับ STEM ก็มาจากคำว่า Science นะครับเทคโนโลยี Engineer แล้วก็ Math นะครับครูนามีมาตรฐานการปฏิบัติงานตามข้อใด แสดงว่ามันมีมากกว่าสองศาสตร์ครับที่ครูก๊อฟอธิบายไปแล้วถ้ามากกว่าสองศาสตร์ก็คือตอบเลยครับข้อคอควายครับบูรณาความรู้และศาสตร์การสอนครับ นะมันเอาหลายๆศาสตร์นะครับมารวมกันจึงกลายเป็นคำว่า STEM education นะครับหรือการเรียนรู้แบบ เหมือนการทดลองอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือใช้หลายๆศาสตร์ออกมาคำนวณมารวมกันจึงกลายเป็นนวัตกรรมสิ่งใหม่อะไรประมาณนี้นะครับเขาเรียกว่าการบูรณาการความรู้และศาสตร์การสอนเองครับ ครูต้องรักและศรัทธานะครับซื่อสัตย์สุจริตรับผิดชอบต่อวิชาชีพครับ และองค์กรวิชาชีพนะครับเป็นมาตรฐานการปฏิบัติตนข้อใดอันนี้มาปฏิบัติตนเลยนะครับ ข้อนี้ครับถ้าสมมติว่าครูก๊อฟไม่มีความรู้อะไรเลยครูก๊อฟจะดูตรงนี้ครับวิชาชีพครับ วิชาชีพครับ วิชาชีพครับตอบข้อขอไข่เลยครับ มันเฉลยกันเรียบร้อยแล้วครับซึ่งมันเป็นการเกริ่นใน จรรยาบรรณต่อวิชาชีพครับก็คือครูต้องรักศรัทธาซื่อสัตย์สุจริตรับผิดชอบต่อวิชาชีพนะครับและเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพโดย ต้องประพฤติ นะครับแล้วก็ละเว้นประพฤตินะครับการประพฤติตามแบบแผนแล้วก็พฤติกรรมนะครับซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองอย่างนะครับคือพฤติกรรมที่พึงประสงค์กับพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ตรงนี้คุณครูที่จะใช้สอบต้องไปดูด้วยเช่นกันนะครับเพราะเขาจะเอาพฤติกรรมที่พึงประสงค์กับพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ที่กำหนดไว้เนี่ยมาตั้งเป็นโจทย์ครับแล้วก็ถามแบบครูก๊อฟเลยครับว่าตรงกับจรรยาบรรณอะไร แน่ๆครับ แน่ๆหรือไม่งั้นก็ไอตัวที่เป็นตัวหัวจั่วครับ ตัวเกริ่นมาเลยครับก็คือเนี่ยครับครูต้องรักและเมตตาศิษย์ อะไรประมาณเนี้ยนะครับหรือว่าครูต้องรักและศรัทธาซื่อสัตย์สุจริตต่อการรับผิดชอบต่อวิชาชีพอะไรประมาณนี้ นะครับมาตั้งเป็นช้อยก็ได้แต่เขาจะถามว่าข้อใดตรงกับจรรยาบรรณวิชาชีพอะไรประมาณนี้ นะครับคำถามก็จะสั้นหน่อยแต่คำตอบมันก็จะยาว นะมันจะสับกันอยู่แค่นี้แหละครับคุณครูครับ ต่อไปครับครูนีครับขาดความรับผิดชอบ นะครับความกระตือรือร้นจนเกิดความเสียหายต่อสถานศึกษา ครูนีขาดมาตรฐานการปฏิบัติตนข้อใด ครูนีขาด เป็นเรื่องของครูนีเองครูนีไม่รับผิดชอบครูนีไม่กระตือรือร้น นะครับส่งผลให้สถานศึกษาเนี่ยมีความเสียหายนะครับไม่รู้ว่าร้ายแรงหรือร้ายหรือไม่ร้ายแรงก็ตามแต่มีโทษครับ พอมีโทษแล้วมันเกี่ยวข้องกับตัวครูนีเองแสดงว่าเป็นจรรยาบรรณอะไรครับ เป็นจรรยาบรรณอะไร ต่อตนเองครับอยู่ในพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์นะครับต้องไปดูนะครับคุณครูครับ ขาดความรับผิดชอบกับขาดความกระตือรือร้นเนี่ยนะครับอยู่ใน พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของจรรยาบรรณต่อตนเอง นะครับตอบข้อกอไก่ครับ มาดูข้อต่อไปครับครูแตงครับชมเชยนักเรียน เมื่อนักเรียนทำความดีครับครูแตงมีมาตรฐานการปฏิบัติตนข้อใด การชมเชยครับ ใครชมครับครูแตงครับแล้วชมใครครับ ครูแตงชมนักเรียนครับนักเรียนคือใครครับนักเรียนคือผู้รับบริการครับ นักเรียนคือผู้รับบริการครับตอบข้อคอควายเลยครับไม่ต้องอ่านอะไรเยอะครับอ่านแค่นี้แหละครูแตงชมเชยนักเรียนเนี่ยหัวมันอยู่แค่นี้ครับ นะครับ นะประธานกิริยากรรมครับครูแตงก็คือประธานครับชมเชยคือกิริยาครับนักเรียนก็คือโดนกระทำครับ นะโดนกระทำอย่างไรครับโดนกระทำในเรื่องดีครับคือการชมเชย ดังนั้นเป็นเรื่องของผู้รับบริการตอบข้อคอควายครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับคุณครูทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับนี่คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ครูก๊อฟนำมานำเสนอนะครับแนวข้อสอบก็จะเป็นประมาณนี้ครับในเรื่องตรงนี้ครับสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับคุณครูครับคุณครูต้องเก็บคะแนนตรงนี้ไปให้ได้เยอะที่สุดครับ นะครับเพราะ ครูก๊อฟสอบบรรจุติดเพราะเนี่ยครับรายวิชานี้แหละเพราะว่าภาคกครูก๊อฟเป็นคนที่ ภาษาอังกฤษแย่มากครับคณิตก็แย่ครับภาษาไทยก็แย่ครับแต่ก็พอถูๆไถๆได้โดยวิธีการใช้ เซนส์ในการ ทำข้อสอบก็เลยได้สอบบรรจุ รับราชการได้นะครับดังนั้นก็คือความสามารถไม่พอต้องมีดวงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่ครับคุณครูทุกท่านต้องอ่านหนังสือเด้อจ้าเด้อ
ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับครูกอล์ฟด้วยเด้อจ้า